สวัสดีครับผม วันนี้พบช่องเปเจเวล2ครับผม ก่อนจะไปดูคลิปนี้ลืมกด โอเค โอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ยังไงล่ะ โอเค วันนี้นะผมมีเรื่องจะมาบอกนะครับ คือผมจะหยุดลงคลิปสัก 1 เดือนนะครับผม แล้วเหตุผลนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตมาบอกตอนที่ผมมาลงคลิปแล้วนะครับผม เหตุผลนั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลังแล้วกัน คือตอนนี้สภาพไมค์แหว่งแล้ว อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ แล้วอาจจะมีคนสงสัยว่าครีมกับเจหายไปไหน เราจะมาตอบกันอีกเดือนหนึ่งข้างหน้านะครับผม ครับ ครับ ก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่อาทิตย์นี้ไม่ได้ลง และครีมกับเจหายไปไหน เดี๋ยวเราจะมาตอบกันตอนนั้นครับผม อย่าลืมครับผม ลืมอะไรก็ได้ แต่อย่าลืมสัมภาษณ์เปเจครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย จบข่าวครับผม ผมครับ ครับ ผมครับ